มาครับผมมารีวิวกันถึงตอนสี่นะครับเออ ส่งทันใจส่งทันเดอร์ โอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีแผ่วจริงๆนะ นี่เลยครึ่งซีซั่นไปแล้วนะครับความสนุกนี่ เข้าใจสำหรับคนที่ดูแบบวันเดียวรวดเดียวจบเลยว่าเป็นยังไงทำไมถึงหยุดดูไม่ได้นะครับ เพราะบทนี่คือไม่มีแบบ เหนื่อยให้เห็นเลย มาตรฐานคือตอนแรกอ่ะมันมาสูงขนาดเนี้ยแม่งก็วิ่งสูงตลอดทางเลยอ่ะ คือไม่มีแบบตกมาให้น่าเบื่อหรือเหนื่อยหรือแบบจุดแบบเอื่อยๆระหว่างทางจุดคิดไม่ออกหรืออะไรยังไงเลยนะ โอ้เน้นทุกตอนเลยอ่ะซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วอาจจะเสียดายด้วยที่เจ็ดตอนเนี่ย เหมือนจะสั้นไปซะด้วยซ้ำนะอารมณ์เหมือนไอ้เหี้ยอีกสามตอนจะจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนใจหายเหมือนไม่อยากให้จบอ่ะ เอออะไรประมาณนั้นนะสำหรับผมตอนนี้ถ้าให้คะแนนก็ยังอยู่ในในเกณฑ์ที่เท่าเดิม สิบเต็มเลยฮะตอนนี้ก็ยังให้สิบคะแนนอยู่นะ ไม่เคยมีเรื่องไหนทำได้วะสำหรับผมดูซีรีส์ไทยมา ใน Netflix นี่น่าจะดีสุดแล้วล่ะตั้งแต่ Netflix ทำมาคอนเทนต์ไทยเนี่ย อ้าวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูชื่อผู้กำกับเลยว่ะ ผู้กำกับกับคนเขียนบทเห็นแวบๆเหมือนจะมีสองคนที่มันเขาชูชื่ออะ ใช่ป่ะ มันจะชูชื่อแบบเด่นๆเลยอะ มีผลงานเรื่องไหนมาก่อนหน้านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เห็นแวบๆอยู่นะ ตอนจบจะขึ้นชื่อเลยอะ เฮ้ยดีดีดีชอบครับผม ตอนนี้ อ่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้วก็น่าจะเป็นแบบดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นหรอก เหมือนอยู่ในช่วงที่ ก่อตั้ง บริษัท แล้วก็ได้ชื่อใหม่แล้ว ก่อตั้งไปแล้วเนาะอันนี้ได้ชื่อได้ชื่อเบอร์เบอร์แล้วกู ตอนนี้เป็นการได้ชื่อ ได้ชื่อหลังจากไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลนะครับ ชื่อว่า Thunder Express ที่มาที่ไปของชื่อนี้ไม่ใช่อะไร ระหว่างล่องเรือกลับ เหมือนจะเห็นพายุฟ้าคะนองมีฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้เลยตั้งเป็น Thunder ไอ้เหี้ย ที่มาแม่งโคตรเจ๋ง แล้วก็ธีมนี่เป็นสีเหลืองนะครับถ้าของจริงนี่ก็เป็นแฟลตนะของจริงนี่เป็น Flash Express เมื่อวานผมก็ไปลองดูข้อมูลเรื่องนี้ก็ เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของคนก่อตั้งแฟลตจริงๆด้วย ตอนนี้พวกคอนเทนต์ที่ทำ YouTube ประวัติของคนทำแฟลตอะไรเงี้ยที่เป็นยูนิคอร์น คนแรกของเมืองไทยนี่ก็ขึ้นเต็มฟีดเลยนะคนกลับไปฟังกันเยอะมากๆเลย เรื่องราวของเด็กดอยมาทำ บริษัทขนส่งอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ผมก็เห็นตาม ฟีด เยอะมาก แล้วก็ดูเหมือนตอนนี้ จากตอนแรกอะ ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของนายทุนก็ได้แบบชิวๆเนาะ จากอลิสหวัง แต่ยอมลดนะ ยอมลดหุ้นมาเป็นสิบห้าจากสามสิบ เหมือนจะไม่เอาอยู่นะแต่พลิกมาเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอะไรที่มันให้เดาๆยากอยู่เหมือนกันนะระหว่างทางนะครับ ในตอนนี้ดูเหมือนจะยังชิลอยู่นะ ดูเหมือนแล่นฉิวมากไอ้ Thunder Express เนี่ยยังไม่ค่อยเจอปัญหาเชื่อว่าในตอนหน้าเนี่ยน่าจะเจอ ห้ากับหกเนี่ย เดาทรงของซีรีส์นะ เปิดบริษัทมาวันแรกนี่อาจจะโค้ด error นิดหน่อยในแอป error นิดหน่อยแล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่ง Easy Express ส่งของปลอมให้ไปส่งบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยนี่แค่นั้นเองนะ แป๊บเดียวก็จับจุดได้แล้วก็เคลียร์ได้นะครับโดยการบล็อก ที่อยู่ที่แบบ เป็นที่อยู่ที่เปิดมา เหมือนเขาจับได้ว่าพวก Easy เนี่ยที่ให้ไปส่งเนี่ยเป็นอสังหาของในเครือบริษัท Easy Express บล็อกแม่งหมดเลยทำให้ ขนส่งไรเดอร์ไม่จำเป็นจะต้องไปส่งให้มันเสียเวลาฟรีอะไรเงี้ยแป๊บเดียวแก้ได้อะไรเงี้ยชิลมากแล้วก็มีการแก้เผ็ดกันด้วย โคตรจี๊ดเลยตอนจบพระเอก เคยโดน บอกว่าตัวเองเป็นแมลงวันใช่ไหมส่งแมลงวันกลับไปให้ เฮียคณินโอ้โหโคตรจี๊ดเลยอะ วางไว้แบบอยากให้ดูต่ออะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์แม่งดีจริงผมมีความรู้สึกว่า มันต้องแบบนี้นะซีรีส์ไทยอ่ะยกระดับจริงนะเว้ยหลังจากนี้อ่ะคนที่จะทำคอนเทนต์เสิร์ฟให้กับ Netflix อ่ะมึง ถ้ามาตรฐานตกอ่ะ เชี่ยเห็นง่ายเลยนะเพราะว่ายกเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ยกระดับจริงอ่ะ ยกระดับแบบไปแล้วอ่ะคนจะทำซีรีส์ให้คอนเทนต์ให้ Netflix ต่อจากนี้เนี่ยมึงงานหยักงานหนักเลยงานงานหยาบแน่ <laughs> งานหยาบแน่เลยครับ พรุ่งนี้ยิงสามตอนไหมน่าจะสักสองก่อนแล้วเหลือตอนสุดท้ายเอาไว้จะได้คุยกันแบบเต็มๆเดี๋ยวสามตอนเหนื่อยตายเลยนะ <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวยังไงว่ากันอีกทีนะครับอาจจะเหนื่อยเหลือตอนเดียวก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ผมไม่รีบนะเรื่องนี้นะ คือถ้ารีบอ่ะเดี๋ยวมันจะจบไวเลี้ยงเลี้ยงไว้หน่อยไม่อยากให้จบยังไงไม่รู้อยากคุยเยอะๆวันละตอนวันละสองตอนกำลังดี คุณเน็กบอกชื่อพี่ไก่เคยกำกับเชื่อบ้ากล้าก้าวโอ้เรื่องนั้นก็ดีมากเลยนะ ที่ว่าถ่ายทำพี่ตูนวิ่งอะนะ ผมแม่งก็ชอบมากเลยเว้ยน่ะเรื่องนั้นน่ะตัดต่อดี ย้อน พี่ หรือ อะไรวะเนี่ย พี่หรืออ๋อพี่หรือน้องของผู้กำกับซักซีด อ๋อ ประมาณนั้นเหรอครับสวัสดีนะครับทุกท่าน สวัสดีคุณ member วี ไอ พี สนุกมากวันแรกผมล่อไปสี่ อี พี นี่ถือว่า ถือว่ามาตรฐานผมเชื่อว่า คนดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่เกินสองวันอะอย่างมากเลยอะ <laughs> น่าจะจบได้ง่ายๆเลย บางคนนี่ล่อเจ็ด อี พี เลยครับแป๊บเดียวทั้งคืนนะครับ สวัสดีคิมุระดูจบเมื่อกี้สนุกทุกตอนนะ มาตรฐานดีมากจริงๆสี่ตอนนี่ผมให้สิบเต็มสี่ตอนเลยนะ และเชื่อว่าไม่น่าจะตกอะไรมากมายนะครับอาจจะถ้าสมมติอาจจะแบบ ที่จะทำให้ตกได้นิดเดียวนะ อาจจะเป็นบทสรุปอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าแม่งมาขนาดนี้แล้วไม่น่าจะจบเหี้ยนะ ใช่ไหม Member วี ไอ พี บอกเห็นว่าตอนนี้เรื่องจริงแฟดมีหนี้อยู่หลักพันล้านไม่รู้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ไปดูข่าวเข่าเลยไม่ได้ศึกษา แต่บริษัทขนส่งตอนนี้ก็แย่กันหมดจริงๆครับอย่างเคอรี่เนี่ย ก็ยังไปแล้วอ่ะเห็นปะของจริงนะครับ มันหลายปีผ่านไปมันอาจจะ เจอปัญหาหมักหมมเรื่อยๆเนาะ นี่ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆปัญหาการขนส่งเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนแรกเห็นป่ะเคอรี่แฟตอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มีแบบระบบขนส่งมาใหม่โอ้โหไปรษณีย์ไทยหงอยเลยนะตอนนี้ไปรษณีย์ไทยกลับมายิ้มอ่ะ ไหนสุดท้ายก็กลับมาที่กูอยู่คนส่งของ ขนส่งสีเหลืองชีวิตจริง Flash Express ผมคาดหวังสาธุเลยอย่าแผ่วนะ สาธุซีซั่นแรกอ่ะผมก็ชอบมากๆแต่ไม่ไม่ได้ชอบแบบขนาดให้เต็มสิบนะ มันยังมีจุดที่แบบ ไม่ได้ชอบถึงขนาดให้สิบเลยอ่ะอืม ไปดูหนังพระร่วงมหาศึกสุโขทัยหรือยังไม่ได้ดูเลยครับ ไปดูมาเหรอไม่กล้าดูอ่ะ ผมเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมง <laughs> ยันเช้ากันเลยทีเดียวโคตรสุด สวัสดีคอราซอนผมชอบพระเอกปลุกพลังเหล่าคนขับรถมันดูมี Impact มากแถมโชว์ยกล้อพระเอกนี้ก็แนวมังงะจริงๆเนาะเหมือนพระเอกมังงะจริงๆ เออ มีแบงค์ไปวิ่งงานเองเนี่ยนะวันแรกที่เปิดนะครับ แล้วก็เหมือนอารมณ์ เหมือนมีแบบ สิ่งล่อตาล่อใจให้พวกพนักงานด้วยเอาเงินสามแสนมาล่ออะไรเงี้ยเนาะ มาล่อว่าใครดึงลูกค้าได้มากกว่ากันอะไรเงี้ยสนุกดีบทสนุกดีครับ ระหว่างทางก็มีอะไรให้ทำตลอดเลยไม่มีเบื่อเลยอ่ะ อืม ในตอนนี้มีบทอะไรที่แบบน่าเสริมเพิ่มเติมก็อย่างเช่น น้องพระเอกก็มาทำงานกับพระเอกนะ ที่กรุงเทพ ตอนแรกพระเอกจะไม่ให้ทำแต่ตอนหลังก็ให้ทำมาเป็นไรเดอร์เฉย อืม เคอรี่รู้สึกจะเปลี่ยนเป็น เค อี เอ็กซ์ เหรอ ของจริงเนี่ยนะ อ๋อ ไม่เคยเห็นเลยว่ะ จังหวัดผมไม่มีหรือเปล่าวะ เออ ผมขอถามเพื่อนๆหน่อยที่อยู่กทมเนี่ย ปัจจุบันแฟลตมันมีรับถึงบ้านไหม อันนี้ผมสงสัยมากเลยอะ ไอตอนเริ่มแรกแฟลตเนี่ยเขามีรับถึงบ้านเลยเหรอ โคตรเจ๋งเลยว่ะ จังหวัดผมไม่มีว่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกของไทยที่ไม่มีตอนที่ drop สนุกทุกตอน อ่า อันนี้ผมดูสี่ตอนผมก็ยังพูดมากไม่ได้นะครับ สาธุกับสืบสันดานช่วงหลังๆมีแผ่ว อืม จริง ถ้าเรื่องนี้ได้สิบจะเป็นเรื่องแรกของพี่ในซีรีส์ไทย สวัสดีแอดมินท้องฟ้าด้วยอีกรอบ ผมไปดูมาแล้ว เป็นไงครับ แฟก อาร์ ไอ ที จี อกในชีวิตจริง อยากเข้าถึงตัวละครที่จนด้วยการใช้เงินตลอดการถ่ายทำ สี่ถึงห้า เดือนด้วยเงิน หกพัน บาท ผมก็เห็นแวบๆ ที่ป๋าเต็ดสัมภาษณ์หรือเปล่า ใช่ไหมไอซ์สึใช่ปะ มีสัมภาษณ์แวบๆ ผมเข้าไปดูแวบๆ ใช่ป่าวะ ใช่รายการนี้ไหมวะ หรือไม่ใช่วะ เหมือนจะเป็นอีกรายการนึง เหมือนจะเป็นคิดหอวังปะ เห็นแวบๆนะ อันนี้เห็นแวบๆ ที่ไอซ์สึสัมภาษณ์ ช่วงนี้ไอซ์สึนี่ไปออกหลายรายการมาก จนผมเบลอไปหมดแล้วว่าออกของใครบ้าง อืม เออ เมื่อวานผมไปนั่งดูแบบหลายๆอย่างข้อมูลนะ ผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นคนจีนนะ อย่างไอ้รุยเจียอะไรเนี่ย รุยเจียเป็นด็อกเตอร์ไทยที่ไปดังในจีน เป็นคนไทยแฮะ พูดสำนงสำเนียงเหมือนแบบ คนจีนมาอยู่ที่ไทยเลย <laughs> อย่างเนียน โคตรเก่ง สืบสันดานเบื่อตั้งแต่ตอนแรกต่างกับส่งด่วนสำหรับผม บทเหมือนจะใช้เวลาเขียนบทสี่ปีเลย โอ้โห นั่นแหละ นะ แม่งสุดจริง ผมเห็นกรรมวิธีในการทำซีรีส์ Netflix อะ กว่าจะได้ทำเนี่ยยากมากนะ มันมีคนมาบ่นๆอยู่อะ มันมีคนเหมือนมาออกคลิปออกแบบ น่าจะเป็นพวกผู้กำกับหรือทีมงานอะ การที่จะทำเรื่องนึงไม่ได้แบบง่ายๆนะ ต้องส่งพล็อตเรื่องส่งบทส่งอะไรให้แม่งเขาดูแบบจนแบบอนุมัติยากมากอะ Netflix กว่าจะอนุมัติเงินทุนนะ ผมไปฟังที่ไหนมาไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้วว่ะ ฟังแบบผ่านๆอะ คนดูน้อยมาก เป็นยังไงสนุกไหมล่ะครับ แชร์กันหน่อยครับ ไม่กล้าดูเลยครับ หนังไทย เรื่อง พระร่วงมหาศึกสุโขทัย มีรอบเยอะซะด้วย เห็นเขาว่าเรื่องจริง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เอามาใช้ในเรื่องใช่ไหม อืมพล็อตเรื่องหลักๆก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ผมผิดคาดนะในตอนนี้ได้เห็นเหมือนการกระทำของไอ้เคนน่ะลูกของเฮียคณิน นึกว่าไอ้เคนตอนแรกจะนิสัยแบบเป็นคนแบบ ยุติธรรมเป็นคนแบบไม่ได้แบบคดโกงเหมือนพ่อนะแต่ที่ไหนได้ได้พ่อมาเต็มๆนะไอ้เคน ที่แสดงโดยพีทอ่ะ เหมือนเอาใจพ่อเหมือนกัน ฉากพี่ผมทองไปรับสินค้านี่ผมอย่างฮาใช่ไหม อืมสนุกดี ที่ไปเจอสาว แล้วแอป error สาวมาทำให้นะ สนุกดีสนุกดีคนนี้เขาดังเหรอผมเห็นโลกโซเชียลก็แชร์อยู่ว่าเขาเคยรับบทบาทเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เมื่อวานผมเห็นเยอะมากเลยอะหน้าฟีดอะ เพื่อนผมแชร์กันเต็มเลยขนาดผมเองไม่ได้ติดตามเพจเกี่ยวกับหนังอะเพื่อนผมนี่แชร์มาจากหลายๆเพจ เห็นเต็มไปหมดเรื่องนี้กระแสมาแล้วเนี่ยเราจะยิ่งเยอะก็คือเสาร์อาทิตย์เนี้ยคนหยุดเนี่ยผมว่าดูเรื่องนี้กันแล้วแบบแชร์กันกระจายแน่นอน คือวันพฤหัสที่มันมากับวันศุกร์เนี่ยอาจจะเป็นแค่คนที่ดูซีรีส์ คนที่ติดตามแวดวงซีรีส์คนดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะไวรัลคนแบบทั่วไปดูกันเยอะละ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่ม ดังมากๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้นะ อืม เอาง่ายๆขนาดคลิป reaction อี พี หนึ่งผมแม่งคนดูหมื่นละมาไงก็ไม่รู้แบบเหมือนแบบวิวมันเยอะแบบเพราะว่าคนดูเรื่องนี้เยอะอะ เขาไม่เขาไม่ได้มาดูผมหรอกแต่มันแบบแนะนำใน YouTube อะ ปัญหาของไทยส่วนใหญ่อยู่ที่บทอันนี้บทผ่าน พระร่วง อ่าเห็นอีกช่องชอบจริงเหรอบริษัทไหนทำไว้แอดมินท้องฟ้าพระร่วงเนี่ยไม่ได้ดูตัวอย่างอะไรเลยวะ ดูแล้วจะรู้สึกแปลกใหม่เหรอ ไม่กล้าดูเลยวะ พระร่วงกระแสเงียบแค่วันฉายก็แย่แล้วชนหนังใหญ่ แต่อาทิตย์นี้ไม่มีหนังใหญ่เลยนะ ชนหนังใหญ่ด้วยเหรอมีเรื่องไหนอะหนังใหญ่อะ อ๋อหมายถึงชนกับพวกสติทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมยังมีคนดูอยู่นะ พวกสติท Mission แปด Final Destination คือมันยิงยาวมาถึงอาทิตย์นี้เลยนะพวกหนังฟอร์มอะ โอเค ก็วันนี้ตอนเดียวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ น่าจะเบิ้ลสองนะห้าหกแล้ววันจันทร์ไปปิดที่ตอนเจ็ดจะได้คุยกันยาวๆ เออ มีอะไรรีวิวเดี๋ยวมาระบายกันเต็มที่นะเพื่อนๆชอบอะไรไม่ชอบอะไรเดี๋ยวมาคุยกันวันจันทร์นะเดี๋ยวนัดอีกทีในกลุ่มไลน์ฝากกลุ่มไลน์ด้วยนะครับใครที่ดูจบแล้ววันจันทร์เข้ามาคุยกันนะอีกทีนะผมช้าหน่อยขออภัยด้วยค่อยๆไปทีละตอน คุยแม่งทีละตอนเลย อืม ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์เข้ามาได้เวลาผมจะไลฟ์ผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เสมอนะครับไว้เจอกันนะครับ แอดมินท้องฟ้าบอกลีโลคนยังดูเยอะอยู่ครับใช่ร้อยล้านยังครับลีโลสติท member วี ไอ พี บอกเจ้าของแฟดตัวจริงยืนยันว่ารุยเจียด่าเจ็บกว่าในซีรีส์จริงเหรอ ในซีรีส์นี่ก็โอ้โหด่าแบบ เจ็บมากๆเลยนะ มาเต็มหมดนะคำหยาบ คือเป็นตัวละครที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวละครที่แบบคนน่าจะชอบอะเหมือนแบบใช้คำหยาบเยอะ ใช้คำหยาบ พูดใช้พลังอ่ะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ให้พลังงานบวกเชิงลบ <laughs> โอเคขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาคุยกันในวันนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ